เรื่องดี ๆ กับ ปตท
ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปตท.ยังถือเป็นบริษัทผู้ให้บริการน้ำมันหน้าใหม่ ท่ามกลางบริษัทต่างชาติอย่างเชล เอ็กซอน และคาลเทค ซึ่งกินส่วนแบ่งตลาดรวมกันกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในหนังสือคุณชมศาสตร์ชาญศิลป์ของคุณชาญศิลป์ตรีนุชกร อดีตประธานเจ้าหน้าที่บริหารของปตท.คนที่เก้าเล่าว่า เราเอาชนะเขาด้วยการขายน้ำมันไม่ได้หรอก แต่เราต้องขายไอเดีย ขายการบริการให้ประทับใจ ขายความเชื่อมั่น ในเวลานั้น ปตท.จึงตั้งสถาบันวิจัยขึ้นมาพัฒนาน้ำมันเชื้อเพลิง กับน้ำมันหล่อลื่นให้ได้มาตรฐาน คุณชาญศิลป์ยังเล่าอีกว่าต้องยกเครดิตให้คุณเลื่อน กฤษณกรี ท่านผู้ว่าการคนที่สาม คุณเลื่อนเสียสละลาออกจากเอ็กซอนที่ได้เงินเดือนสูงมากๆ มาทำงานกับปตท.เพราะท่านอยากช่วยประเทศ อยากเปลี่ยนภาพลักษณ์ของบริษัทน้ำมันของทหารให้ทันสมัย แข่งกับเจ้าอื่นๆได้ ลำดับเหตุการณ์โดยย่อกว่าจะมาเป็นบริษัทปตท.จำกัดมหาชนมีดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ไทยเกิดวิกฤตเหลือน้ำมันสำรองสำหรับการผลิตไฟฟ้า รัฐบาลออกพระราชบัญญัติการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เพื่อตั้งปตท.ขึ้นมาแก้ปัญหา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ปตท.เปลี่ยนจากรัฐวิสาหกิจ แปรสภาพเป็นบริษัทมหาชน หลังเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปตท.มีกำไรสุทธิรวม หนึ่งแสนแปดพันสามร้อยหกสิบสาม ล้านบาท สถิติของนิตยสารฟอร์จูนจัดให้ปตท.อยู่ในอันดับ สองร้อยสามสิบสี่ และเป็นบริษัทไทยที่ติดอันดับเพียงบริษัทเดียว ทำรายได้ราวๆ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท นับรวมแล้ว ปตท.อยู่ในอันดับของฟอร์จูน ห้าร้อย มายาวนาน สิบเก้า ปี
ปตท.มุ่งมั่น ตั้งใจ ดูแลสังคม